พ่อท่านสังข์ เรวโต วัดดอนตรอ อริยสงฆ์แดนใต้ ผู้มากวิทยาคมและเมตตา พ่อท่านสังข์ เรวโต หรือเดิมชื่อสังสายคล้าย แห่งวัดดอนตรอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช นับเป็นพระอริยสงฆ์และสุดยอดเกจิอาจารย์แห่งดินแดนเชียรใหญ่ ที่เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูง พ่อท่านสังเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบ ปีมะแม่ ที่บ้านดอนตรอ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี และอุปสมบทเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ได้รับฉายาว่าเรวโต ท่านมีพรรษารวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด พรรษา ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรที่ พระครูเรวรัตน์ศิลคุณ และมรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รวมสิริอายุ เก้าสิบแปด ปี ณ โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยในวันมรณภาพนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ไฟดับในตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยไม่มีสาเหตุ กิตติคุณของพ่อท่านสังเป็นที่กล่าวขวัญและได้รับการยกย่องจากเกจิอาจารย์ร่วมสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อท่านคลิง วัดถลุงทอง ที่เคยกล่าวว่า พ่อท่านสังมีวิทยาคมสูงเป็นเลิศ ท่านเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และมีเมตตาธรรมสูง นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลครั้งสำคัญของภาคใต้หลายพิธี เช่น พิธีจตุคามรามเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และพิธีปลุกเสกเหรียญพ่อท่านสังวัดวัวหลุง รุ่นที่สอง ซึ่งเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงจนมีค่านิยมหลักหมื่น วัตถุมงคลที่พ่อท่านสั่งสร้างนั้นขึ้นชื่อเรื่องความเข้มขลังด้านคุ้มครอง แคล้วคลาด และอยู่ยงคงกระพัน เหรียญรุ่นแรก พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ท่านปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นานก่อนจะนำออกแจก เมื่อเหรียญออกใหม่ๆ ชาวบ้านนำไปทดลองยิง ปรากฏว่ากระสุนด้าน แต่เมื่อนำลูกกระสุนเดียวกันไปยิงในทิศทางอื่น กลับยิงออกได้ทุกนัด ปาฏิหาริย์นี้ทำให้เหรียญหมดจากวัดไปในเวลาอันรวดเร็ว และกลายเป็นเหรียญประสบการณ์ที่ถูกเสาะหาอย่างมาก จนมีค่านิยมพุ่งสูงถึงหลักหมื่นมาจนถึงปัจจุบัน คนเมืองคอนเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องท่านว่า สามารถอธิษฐานให้ตัดรุ้งขาดได้เลยทีเดียว พ่อท่านสังเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์แห่งเมืองคอน ที่สังขารไม่เน่าเปื่อยเหมือนกับพ่อท่านเขียว วัดหลงบน และพ่อท่านมุ้ย ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความบริสุทธิ์แห่งธรรม และบุญบารมีที่ท่านได้บำเพ็ญเพียรมาตลอด